ดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อ สิได้ง่ายเก่าและจ้าหลังจากนึ่งข้าวสุกแล้วมื้อนี้ก็สิมาหมก ปลากระแยงปลากดเนาะค่ะนี่ อาเพิ่นเอามาแต่บ้านย่าเพิ่น ก็เลยเฮ็ดเอามาเฮ็ดกิน เฮ็ดสู่กันกิน ก็เลยสิมาหมกใส่ใบตองพี่น้อง หมกใส่ใบตอง โดนๆกินปลาซี่เทื่อหนึ่งเนาะจ้า ก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะ เป็นหมกหนึ่งแล้วจ้า หมกหนึ่งใส่หัวเนาะค่ะ หมกที่สอง เป็นหมกใหญ่ๆเนาะจ้าตามใบตอง พอคันหมกใบน้อยนี่มันสิบ่หวิดปลา ปลามันยาว หมกที่สองจ้า อันนี้หมกที่สาม ตื่นขึ้นมาก็หุงหาอาหารเนาะจ้า หาแนวอยู่แนวกินใส่แลงใส่ง่าย แต่ละมื้อ หมกที่สามจ้า ก็สิได้สี่หมกนั่นล่ะพี่น้อง หมดแล้วได้สี่หมกจ้า หมกสุดท้ายแฟนรอ
นี่เด้อลูกเอาผักอีตู่
ใส่แล้วใส่แล้ว
แต่อดแต่อดกินเนาะอดกิน
เสร็จแล้วจ้าหมกสุดท้ายค่ะ เอาก็สิมาหนึ่งกันเนาะจ้าบาทเนี่ย เราก็จะเอาไปตองโป๊ะ ตองโป๊ะขวด เอาก็สิหนึ่งบาทนี่พี่น้อง
บ่เอานี่ปลูกสักก้อนลูกนี่ ให้มันหอม
อันนี้เราจ้าพี่น้องรอสุกเนาะค่ะ